พระธาตุกองข้าวน้อย หรือที่เรียกกันว่า พระธาตุถาดทอง หรือพระธาตุตาดทอง ตั้งอยู่ในกลางทุ่งนาของบ้านตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 9 กิโลเมตร ไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 23 สายยโสธรอุบลราชธานี กิโลเมตรที่ 194 เลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณ 1 กิโล บ้านตาดทองเป็นชุมชนโบราณตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ มาจนถึงสมัยธราวดี ตามตำนานอรุงคนิทานของพระธาตุพนม มีความว่าชาวสะเดาคาดทองได้นำของมาช่วย พบหลักฐานการอยู่อาศัยเป็นแหล่งฝังศพ และมีเศษภาชนะแบบพบในทุ่งกุลาร้องไห้ มีที่ดินขนาดราว 500 คูณ 650 เมตร รูปวงรี มีคูน้ำล้อมรอบ แต่ปัจจุบันทางหลวงได้ตัดผ่านกลางเนิน จนแบ่งออกเป็นสองฟาก และมีบ้านเรือนตั้งอยู่อย่างหนาแน่น พระธาตุตาดทองจากรูปแบบสถาปัตยกรรม สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 24 และอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับนิทานพื้นบ้านเล่าสืบต่อกันมาว่า มีผู้คนในแถบอำเภอรัตนบุรีทราบข่าวการบูรณะพระธาตุพนม จึงพร้อมใจกันรวบรวมวัตถุมงคล สิ่งของมีค่า เพื่อนำไปบรรจุไว้ในพระธาตุพนม แต่เมื่อเดินทางมาจนถึงบ้านตาดทอง ได้พบกับชาวบ้านสะเดา ตำบลตาดทอง ที่ไปช่วยบูรณะพระธาตุ เดินทางกลับมาบ้าน เพราะการบูรณะพระธาตุนั้นได้เสร็จลุล่วงไปแล้ว ผู้คนเหล่านั้นจึงพร้อมใจกันสร้างเจดีย์บรรจุของมีค่าที่ตนนำมา ชาวบ้านสะเดาจึงนำถาดทองที่ใช้อัญเชิญของมีค่านำไปบรรจุไว้ในพระธาตุพนม มารองรับของมีค่าที่ชาวอำเภอรัตนบุรีที่จะนำไปบรรจุไว้ในเจดีย์ที่กำลังจะสร้าง จึงเรียกพระธาตุตาดทองหรือพระธาตุถาดทอง เอกลักษณ์ของพระธาตุตาดทอง คือออกแบบรูปทรงเจดีย์ที่สวยงาม และเป็นพระธาตุแห่งหนึ่ง ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับนิทานเรื่องพระธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ อีกทั้งยังมีประวัติศาสตร์อ้างอิงเกี่ยวกับเหตุการณ์การสร้างพระธาตุพนม กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานพระธาตุตาดทอง ในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2479 และประกาศกำหนดเขตพื้นที่ในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 15 มกราคม 2552 นอกจากนี้แล้ว บริเวณรอบองค์พระธาตุตาดทอง กรมศิลปากรได้ค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีต่างๆ บริเวณแห่งนี้คาดว่าเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ของไทย และภาพเขียนสียุคเดียวกันกับโบราณสถานบ้านเชียงด้วย อันหนึ่ง ชื่อที่ถูกต้องของพระธาตุองค์นี้ควรจะเรียกว่า ธาตุกล่องข้าวน้อยมากกว่า พระธาตุกล่องข้าวน้อย เพราะภายในบรรจุอิฐบุคคลธรรมดาไม่ใช่เป็นอิฐของพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนเช่นพระธาตุหรือพระบรมกธาตุทั่วไป นิทานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ประวัติศาสตร์การสร้างพระธาตุแห่งนี้แตกต่างไปจากพระธาตุอื่นๆที่มักเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา โดยเป็นนิทานพื้นบ้านเล่าว่า มีชายหนุ่มชาวบ้านชาวนาบ้างก็ว่าชื่อทอง มีการทำนา มาทั้งชีวิต วันหนึ่งเขาออกไปทำไร่ไถนา ในเวลาเที่ยงเขาเหนื่อยล้า รู้สึกเกิดอาการร้อนรนและก็หิวโซ มารดาของชายหนุ่มชาวนามาส่งข้าว แต่มาช้ากว่าเวลาปกติ ชายหนุ่มเห็นว่า กล่องข้าวที่มารดาถือมานั้นเป็นกล่องที่เล็กมาก เขาโกรธมารดามาก จึงทำร้ายมารดาด้วยความหิวและก็ความโมโห จึงเอาคันไถฟาดไปที่มารดา จนมารดาล้มและเสียชีวิต หลังจากนั้น เขาได้กินข้าวที่มารดานำมาให้ แต่กินเท่าไรกล่องข้าวน้อยนั้นก็กินไม่หมด ลูกชายเริ่มได้สติ หันมาเห็นมารดานอนเสียชีวิตอยู่บนพื้น จึงรู้สึกเสียใจมากที่ได้ทำผิดไป จึงได้สร้างพระธาตุกล่องข้าวน้อยแห่งนี้ ขึ้นมาด้วยมือเพื่อชดใช้บาปกรรมที่ตัวเองก่อ ปัจจุบันได้มีการค้นพบธาตุเก่าแก่ที่วัดทุ่งสะเดา บ้านสะเดา ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร ซึ่งกรมศิลปากรได้สันนิษฐานว่า ธาตุดังกล่าวมีความสัมพันธ์กับนิทานพื้นบ้านเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ที่เล่ากันในพื้นถิ่นอีสานว่า ลูกชายคนหนึ่งได้ฆ่าแม่ของตน เพราะความหิวและก็ความโกรธที่แม่นำข้าวมาส่งให้ตัวเองน้อยเกินไป แต่เมื่อความหิวและความโกรธคลายลง ประกอบกับข้าวที่แม่นำมาส่งให้กับตน คิดว่ามีปริมาณน้อยนั้น ยังเหลืออยู่อีก เกิดความรู้สึกผิดที่ได้กระทำบาปกับแม่ จึงได้สร้างเจดีย์ขึ้นในบริเวณที่แม่เสียชีวิต เพื่อเป็นการไถ่โทษ ปัจจุบันชาวบ้านเรียกเจดีย์นี้ว่า ธาตุลูกฆ่าแม่ ตั้งอยู่ในวัดทุ่งสะเดา นิทานพื้นบ้านที่มีเนื้อหาในลักษณะเช่นนี้ ยังถูกใช้เล่าประกอบกับประวัติพระธาตุตาดทอง ที่เรียกกันโดยทั่วไปว่า พระธาตุกล่องข้าวน้อย โบราณสถานภายในวัดทุ่งสะเดา ประกอบด้วยเจดีย์ก่ออิฐถือปูนจำนวน2องค์ องค์แรกมีสภาพสมบูรณ์ องค์ที่สองเหลือเพียงส่วนฐาน จากการขุดค้นในโบราณคดีพบว่า แท่นบูชาของเจดีย์องค์ที่สองยืนเข้าไปใต้ฐานเจดีย์องค์แรก อันเป็นหลักฐานว่าเจดีย์องค์ที่เหลือเพียงเหลือแต่ฐานนั้นได้สร้างขึ้นมาก่อน ภายหลังการพังทลายไป จึงมีการสร้างเจดีย์องค์ที่สองทับลงบนสีเจดีย์องค์ที่หนึ่ง นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้ขุดพบโบราณคดีไหจำนวน4ไหใต้ฐานเจดีย์องค์แรก เป็นพระพุทธรูปแกะสลัก พระพุทธรูปบุเงิน พระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพุทธรูปสำริด พระพุทธรูปตะกั่ว พระพุทธรูปดินเผา สีชาติปิดทอง พระพุทธรูปปางสมาธิ แล้วก็อื่นๆครับ เอาละไงล่ะครับท่านผู้ชมที่คิดว่าที่มีความเข้าใจผิดว่า พระธาตุตาดทองคือพระธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ความคิดเหล่านี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แล้วก็เป็นความคิดที่ยังไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องมาตั้งแต่สมัยนานแล้วนะครับ พวกเราก็เข้าใจผิดมาตามนี้ แต่ที่จริงแล้วพระธาตุกล่องข้าวน้อยกับพระธาตุตาดทองเป็นคนละส่วนกันนะครับ แล้วก็อยู่คนละสถานที่กันด้วย แต่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนั่นเองครับ เอาละครับผมกระจ่างไปแล้วครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ